อ่ะลืมตาฉันพูดได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะ
เธอเธอฉันเห็นเธอร้องไห้บ่อยอ่ะเห็นหน้าเธอเนี่ยเธอร้องไห้บ่อยมากเองแบบว่าผ่านชีวิตมาหนักหนักเลยเหรอฮะคุณร้องไห้บ่อยมากอ่ะ
ค่ะ นะคะ
ฉันเห็นใช่ไหมวะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เออ แล้วก็ฉันเห็นเด็กเป็นวิญญาณอีกแล้วอ่ะ แล้วก็เป็นเด็กอีกแล้วเฮ้ยมึงเป็นไงวะวิญญาณเด็กคนนี้มาจากไหนเองเองบอกอาจารย์บอกทุกคนที่ดูมึงเจ็ดสิบสี่คนดิ
ค่ะ
อ่ะคุณกดยอมรับเลยนะผมผมผมกดทักไปแล้วนะ กดทักเลย กดยอมรับเลยขึ้นมา คุณ กล้องผม ส่งไปแล้วนะผมกำหนดส่งไปแล้วไหนไม่มาอ่ะมาแล้วมาแล้ว
เอาเปิดสิ
มาแล้วเปิดกล้องเปิดกล้อง เปิดกล้องเลย ชื่ออะไรได้ยินไหม อ้าว
ยังไง
ยังไง
โอเคเอาเสียงมาหน่อยละปรับกล้องที่ปรับดี
ฮะ ได้ยินไหมครับ
ได้ยิน
คุณอะไรอ่ะ
ค่ะ
ปรับคุณลิลี
ไม่ดีค่ะ
ปรับกล้องนิดนึงให้ฉันเห็นหน้าหน่อยเออ คุณลิลีติดตามฉันมานานยัง
โอ้ดีใจมากเลย
ฮะ
นานแล้วค่ะอาจารย์นานแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
พูดได้ไหมพูดได้ไหม พูดได้ไหมพูดได้ไหม พูดได้ไหม
ได้ค่ะได้ค่ะอาจารย์ได้ยินไหมคะ
ได้ยินได้ยิน
อาจารย์ได้ยินไหมคะ
ได้ยินทุกคนทุกคนฟังทุกคนฟังได้ยินได้เห็นแล้วนะคุณลิลีนะติดตามมานานแล้วติดตามมานานแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
ติดตามมานานแล้ว นะครับ
ค่ะ
ได้ยินนะฉันพูดได้ไหม
ได้ค่ะหนูเตรียมปากกาจดด้วยค่ะอาจารย์
อ่ะ คุณคุณคุณฟังฉันนะตอนเนี้ยสมาธิฉันเริ่มมาแล้วฉันไม่ฟังอะไรฉันจะฟังคุณอย่างเดียวตอนนี้นะคุณฟังนะทุกคนฟังนะ อันนี้ก็เป็นธรรมทานฉันจะพูดตามที่ฉันเห็น
ค่ะ
ฉันบอกแล้วฉันอัญเชิญทุกอย่างที่เข้ามาชมตอนแรกเลยเปล่าตอนที่ฉันสวดมนต์สวดอัญเชิญเปล่าเปล่า
ค่ะ
เอาเข้า
เข้าใช่ค่ะ
อ๋อใช่เลยไม่น่าแหละ
ติดตามตั้ง
เออ
ติดตามตั้งแต่อาจารย์บอกว่าสี่สองไอ้สามทุ่มค่ะจะไลฟ์ค่ะก็เลยรอเวลานี้มาเลยค่ะ
เอา เออ เออ ฉันพูดได้ทุกเรื่องนะ
รอดูเวลาเมื่อไหร่จะสามทุ่มค่ะ
อ่ะ อ่ะ คุณคุณพนมมือนิดนึงตั้งใจตั้งนะโมสามจบ
ค่ะ นะโมพะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ข้าพเจ้า ขอระลึกถึง
ข้าพเจ้า ขอระลึกถึง
คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์
คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์
คุณบิดามารดา
คุณบิดามารดา
เทพเทวา
เทพเทวา
ใน วันนี้
ใน
เวลานี้
วันนี้ เวลานี้
ด้วยวจีกรรมมโนกรรมกายกรรม
ด้วยวจีกรรมมโนกรรมกายกรรม
ขอให้ เปิดทาง
ขอให้เปิดทาง
ให้อาจารย์หมิง
ให้อาจารย์หมิง
บนทนสายทัศน์
มณฑลสายทัศน์
ได้แนะนำ
ได้แนะนำ
ในการ ดำเนินชีวิต
ในการดำเนินชีวิต
ของฉัน
ของฉัน
ได้อย่างแจ่มแจ้ง
ได้อย่างแจ่มแจ้ง
ขอเจ้ากรรมนายเวร
ขอเจ้ากรรมนายเวร
ทั้งเป็นสรรพสัตว์
ทั้งเป็นสรรพสัตว์
และเป็นคน
และเป็นคน
มนุษย์ หรือจิตวิญญาณ
ม นุษย์ หรือจิตวิญญาณ
ตั้ง แต่ในอดีตชาติ
ตั้งแต่ในอดีตชาติ
และในชาตินี้
และในชาตินี้
ขอให้ เปิดทาง ให้โอกาส
ขอให้เปิดทาง ให้โอกาส
ให้ฉันได้แก้ไข ชีวิตด้วยเถิด
ให้ฉันได้แก้ไข ชีวิตด้วยเถิด
หายใจเข้าว่าพุทหายใจออกว่าโธ อ่ะลืมตา ฉันพูดได้ไหม อ่ะ
ได้ค่ะ
เธอเธอฉันเห็นเธอร้องไห้บ่อยอ่ะ เห็นหน้าเธอเนี่ยเธอร้องไห้บ่อยมากมึงมึงแบบว่าเองแบบว่าผ่านชีวิตมาหนักหนักเลยเหรอฮะ
ค่ะ
คุณลิดี
นะคะ
คุณร้องไห้บ่อยมากอ่ะ
นะคะ
ฉันเห็น ใช่ไหมวะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เออ แล้วก็ฉันเห็นเด็กเป็นวิญญาณอีกแล้วอ่ะ แล้วก็เป็นเด็กอีกแล้วเฮ้ยมึงเป็นไงวะวิญญาณเด็กคนนี้มาจากไหนเองเองบอกอาจารย์บอกทุกคนที่ดูมึงเจ็ดสิบสี่คนดิ
ค่ะ เมื่อ ก่อนปีห้าห้าสิบอะค่ะจำได้ค่ะ คือไม่ได้ไปตรวจไม่ได้ไปตรวจครรภ์ค่ะแล้วไปซื้อยามาขับค่ะ ขับออก ค่ะ แล้วทีนี้ไปปฏิบัติธรรมเมื่อปีห้าสามก็มีคนทักอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมาไล่ไล่ดูไล่ดูไล่ดูเพราะว่าช่วงนั้นน่ะเลือดออกเยอะมากเลยค่ะช่วงกินยา
อืม เด็กตัว เด็กตัวขาวตัวขาวตอนนี้อยู่อยู่บนหลังมึงอยู่บนหลังตรงตรง
ค่ะ
ตรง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 เนี้ยเออเออเออนั่นแหละ โผล่ขึ้นมา
เนี่ย
เห็นทั้งตัวเลย
ค่ะ
นะ เออมันมีเลือดเลือดไหลๆด้วยนะเหมือนเหมือนออกจากรกอ่ะเออ
ค่ะ ค่ะ
มันมันเหมือนหุ้มอะไรไว้อ่ะแล้วก็หันมามองแล้วก็หลบไปหลังมึงนะแล้วก็
ค่ะ
เป็นเด็กตัวขาวอ้วนนะไม่เหมือนเด็กที่นอนเป็นเหมือนเหมือนอ้วนอ่ะแบบอ้วนสมบูรณ์อ่ะเออ
ค่ะ ค่ะ
นั่นแสดงว่าเองไปทำน่ะกินยาขับหรอไม่รู้หรอแล้วไปกินทำไมนะกินที่ดี
ค่ะ คือ คือไม่รู้ว่าตัวเองตั้งค่ะตั้งครรภ์ทีนี้เหมือนเหมือนกับเราเคย
แล้วไปไป ไม่รู้
เหมือนกับว่าเคยฉีดยาคุมทีนี้ก็รอบเดือนไม่มา
ครับ อืม
มันมีมีครั้งหนึ่งที่รอบเดือนไม่มา ไปหาหมอหมอก็บอกว่าเดี๋ยว หยุดไปสักพักเดี๋ยวก็มา ก็เลยคิด คิดว่าคงจะเป็นเหมือนช่วงนั้นนะคะก็เลยไม่อยากไปหาหมอก็เลยโอ้เอายามา
ครับ
ตอนนั้นเลือดไหลเยอะมากเลยก็เลยไม่ได้คิดอะไรคิดว่ามันหลายเดือนแล้วมันน่าจะขับออกมาจนหมดนะคะ
อื ม
ก็เลย ไม่ไม่คิดว่าจะ
เด็กเนี่ย
แท้งอะไรอะค่ะ
เขาเขาบอกว่าเขาบอกฉันว่าเขาอยากเกิดมากนะ เขาเขาบอกว่าตอนที่ที่เองก่อนท้องอ่ะ
ค่ะ
เหมือนเองไป เหมือนเองไปเดินไปที่ไหนอ่ะแล้วเขาอยู่อ่ะ เขาเลยเข้าเข้าไปจุติเข้าใจป่ะมันเป็นสถานที่แบบว่า
ค่ะ
เหมือนเองไปไหว้อะไรที่ไหนสักอย่างหนึ่งเนี่ย เป็นสถานที่ไหว้อ่ะ เขารอเกิด
ก็
อืม
ค่ะ
ทีนี้ทีนี้เองเองหลับตาเองหลับตาเลยตอนนี้เลยพนมมือไว้หายใจเข้าว่าพุทธอ่ะทุกคน ทุกคนคนที่ที่เป็นลูกศิษย์ฉันหรือคนที่เข้ามาใหม่เนี่ยช่วยช่วย ช่วยทิศบุญให้กับ น้องอ้วนฉันเรียกน้องอ้วนแล้วกันนะเป็นเด็กผู้ชาย นะครับ นะฮะที่ที่มาฟังฉันเนี่ยแล้วคงดวงจิตดวงใจหรือถึงเวลาแล้วเนี่ยอ่ะ หายใจพุทโธนะอ่ะพร้อมนะอ่ะ ให้ เธอพูดว่า ข้าพเจ้าชื่อนามสกุล
ข้าพเจ้าชื่อนางสาวธนิตาลีเฟื่องบุญ
ในชาตินี้ที่ผ่านมา
ในชาตินี้ที่ผ่านมา
เมื่อปีพศ
เมื่อปีพศ
ได้ทานยาขับ เลือด โดยไม่รู้ว่า
ได้ทานยาขับเลือด
ตัวเองท้อง
โดยที่ไม่รู้ตัวเองท้อง
ขอให้อานิสงส์ผลบุญ
ขอให้อานิสงส์ผลบุญ
ที่ ฉันได้อดทน เรียกว่า
ที่ฉันได้อดทน
บุญแห่งความอดทน ที่ฉันเคยช่วยเหลือคนจนคนไม่มีกิน
และบุญแห่งความอดทน ที่ฉันเคยช่วยเหลือคนจนที่ไม่มีกิน
หรือ ช่วยสัตว์
หรือช่วย
เขาเรียกว่า
สัตว์
บุญบุญแห่งทาน
เขาเรียกว่าบุญแห่งทาน
ที่ฉันเคยสวดมนต์
ที่ฉันเคยสวดมนต์
และ และ นั่งสมาธิ
และ
เรียกว่าบุญแห่งการภาวนา
และนั่งสมาธิ เรียกว่าบุญแห่งการภาวนา
จงเป็นปัจจัยอานิสงส์
จงเป็นปัจจัยอานิสงส์
บุญทิพย์ทานทิพย์ทั้งปวง
บุญทิพย์ทานทิพย์ทั้งปวง
ให้กับดวงจิตวิญญาณ
ให้กับดวงจิตดวงวิญญาณ
ของลูก ฉัน ที่ยัง
ของลูกฉัน
อยู่รอบตัวฉัน
ที่ยังอยู่รอบตัวฉัน
ขอให้ได้ไปเกิดนะลูก
ขอให้ได้ไปเกิดนะลูก
ในภพภู มิที่ดีนะ
ในภพภูมิที่ดีนะ
จุติจิตตัง พระอรหัง
จุติจิตตัง
จุติ
พระอรหังจุติ
นะมะพัทธะ นะโมพุทธายะ
นะมะพะทะ นะโมพุทธายะ
สา ธุ หายใจเข้า ว่าพุทออกว่าโธ ค่อยลืมตา เป็นไงบ้างมึงจะร้องไห้กันนะ
ดีใจค่ะเจออาจารย์
เออ ก็มันก็คงถึงเวลาแล้วฉันพูดต่อได้ไหม
ค่ะ
อนุญาตไหม
ได้ อนุญาตค่ะ
เออ เอ็งเคยถูกทำร้ายไหม กูเห็นเอ็งเคยถูกตีอ่ะถูกทำร้ายอ่ะ
เคยค่ะ ค่ะ
มึงเล่าให้คนอื่นฟังได้ไหมว่าสิ่งที่กูเห็นเนี่ยสิ่งที่อาจารย์เห็นเนี่ยมันใช่
ค่ะ
มึงเล่ามาสิ
ใช่ค่ะ
โอ้น่าสงสารมากเลยเนี่ยนี่ดีกูจิ้มถูกคนจริงๆอ่ะเป็นธรรมทานจริงอ่ะกูเห็นมึงนั่งร้องไห้เห็นมึงเห็นเด็กเห็นมึงถูกทำร้ายมึงเล่ามาเอ็งเล่ามาให้ฟังให้คนอื่นฟังด้วยดิเป็นธรรมทานเราได้ช่วยกันหน่อยนะช่วยช่วยนิดดีก่อนนี่ดีหน่อยนะช่วยฟังเป็นธรรมทานอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะบอกว่าเป็นกรรมอะไรแล้วมาเจอในชาตินี้ฉันเห็นในชาตินี้นี่แหละอ่ะ
ก็ ค่ะ เป็นเรื่องความรักนี่แหละค่ะ
อ่ะว่า มา เล่าเลย
ก็ทะเลาะกันค่ะทะเลาะกันแล้วก็โดน โดน โมโหแล้วก็ตีค่ะ
ทะ เลาะกันแล้วไงนะ
ทะเลาะกันแล้วก็ต่างคนก็ต่างไม่ยอมค่ะก็เลยหนูก็เถียงเถียงไปเถียงมาก็เขาก็เลย
ครับ ครับ เออเอาอะไรตีเขาก็
ตีค่ะ เอาเก้าอี้
ฟาดเขาก็ยกฟาดเลยใช่ไหมแล้วแล้วแล้วยังไงต่อ
ค่ะค่ะ ค่ะ
นั่งสารมากเลยอ่ะ
ก็จะเอามีดแทงเลยค่ะค่ะ
อืม แล้วแล้วตอนเนี้ยแยกกันได้ยังเลิกกันยังเออ
ยังค่ะ
แล้วแล้วมันฟังอยู่เปล่ากูซวยนะมันฟังอยู่อ่ะกูไม่เอานะ
ค่ะ
กูพูดตามจริงอ่ะ เออเออแล้วอยู่บ้านเดียวกันเนี่ยแล้วเธอมาดูเงี้ยฉันไม่โดนว่าเหรออ้าว
หนูอยู่คนละห้องค่ะ
แยกอีกเออดีโชคดีไม่งั้นเดี๋ยวฉันซวยไปด้วย
ค่ะ เพราะว่า
ท่านท่านคุกช่วยช่วยฉันด้วยนะทุกคน <laughs> ช่วยฉันด้วยนะ
เพราะว่าเพราะว่าบอกหนูบอกแล้วค่ะถ้าทำอีกรอบนี้คือหนูไม่อยู่แล้ว
เออ เออเองน่าสงสารจริงว่า แล้วก็มันเป็นกรรมเองที่ฉันบอกอ่ะเองรู้ไหมนะคือในชาติหนึ่งของเองเนี่ยเองฟังนะทำไมเองต้องลำบากในชาตินี้พ่อแม่เองอยู่ไหมเองไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ใช่ไหมเนี่ยครับมึงออกมาตั้งแต่กี่ขวบตั้งแต่สิบกว่ากว่าวะ
แม่ได้อยู่ค่ะ
แล้วมึงมีปัญหากับพ่อแม่เปล่าเนี่ย
มีปัญหา
เขาบอกกูกินเนี่ยว่ากรรมในชาตินี้จะพูดถึงกรรมในอดีตชาติเขาบอกเดี๋ยวก่อนในชาตินี้อีกเองเป็นคนดีแต่เองก็เป็นคนดื้อวะขอโทษนะกูสงสารมึงจริงๆแต่ว่ามึงอ่ะเหมือนเหมือนกรรมมันให้ มึงเคยถูกไล่มาเนี่ยถูกไล่ออกอ่ะเนี่ยเขาบอกถ
เคยูค่ะ
กไล่อ่ะถูกไล่ออกจากบ้านอ่ะใช่ไหมใช่ไหมมึงบอกคนที่ดูดิว่าฉันพูดคำเนี้ยมันได้ถูกไล่ออกอ่ะ
ค่ะ เคยค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
เรื่องอะไรเรื่องอะไร
ค่ะ แม่มีสามีค่ะ
แล้วมึงไม่พอใจ
คือไม่ยอมให้แม่
ไง
มีค่ะไม่อยากให้แม่มีค่ะ
อืม
คือเป็นคนรักพ่อค่ะ
ใช่
ทีนี้แม่ก็เลยไล่ไล่ค่ะออกจากบ้านค่ะ ว่าไม่ต้องมา ไม่ต้องมายุ่งกับผัวกูอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เออ
ค่ะ
เองก็เลยเจอผู้ชายที่ทำร้ายเอง ก็ เนอะ ทีมึงเปลี่ยนเปลี่ยนได้ไหมเลิกอคติกับแม่ได้ไหมปล่อยให้เป็นเรื่องของกรรมแต่เรานับถือพ่อแม่เราจะรักคนใดคนหนึ่งไม่ได้ ฉันว่าอย่างนั้น นะรักพ่อแม่เขาจะตีกันอะไรกันก็เราต้องรักสองคนเพราะเราเป็นลูกเข้าใจไหมนะนะเองต้องไม่งั้นชีวิตเองจะเหมือนทาสบริวารเลยนะเองจะเหมือนคนแบบขอโทษครับถูกคนเอาเปรียบอีกนะเนี่ยแล้วไปกู้เงินใครมาอีกเนี่ยเขาบอกเนี่ยกำลัง
ยังไม่ได้กู้ ค่ะ
หรือยังไง จะทำอะไรอยู่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ผมบอกมาสิ
จะเปิดบริษัทตัวเองนะคะแต่ไม่มีทุน
นั่นไงแล้วมันจะไปกู้เนี่ยเขาบอกจะกู้อีกแล้วจะจะไปแบงค์ไหน
เป็นไทยไทยเครดิตเนี่ย
อ่าแล้วทำอะไรทำอะไรนี่ดีทำอะไรจะทำอะไรบริษัทอะไร
จะขายน้ำผลไม้ค่ะ
เออ ขายที่ไหน
พอดีมี contact กับบิ๊กซีอะค่ะ
ห้างเออบิ๊กซีตรงไหนอ่ะ
ค่ะพอดีมีมีคนรู้จักอะค่ะ
ผู้ชาย
ที่เป็นเครือข่ายของบิ๊กซีค่ะ
แล้ว
ผู้หญิงค่ะ
แล้วเขาแนะนำมึงยังไง
ผู้หญิงค่ะเขาแนะนำให้เราไปจดเป็นของตัวเองค่ะ
แล้วไปจดยัง
ยังไม่ได้ไปจดค่ะ
อ้าว
เพราะว่าเงินไม่พร้อม
เออ จะกู้เมื่อไหร่เนี่ยไทยไทย
แต่ว่า
ธนาคารไทยเลยนะ ไทยเครดิต
ไทยไทยเครดิตค่ะ
แล้วแล้วพร้อมยังเอกสารหรือต่างๆอ่ะแล้วแล้วแฟนช่วยไหมหรือทำคนเดียว
ทำ ทำร่วมกันค่ะ
เออ เอ้ย มึงเกิดวันไหนวะเนี่ย
เกิดวันเสาร์อะค่ะ
โอ้ดวงมึงแข็งนะยังโชคดีนะฟังนะนี่ดีถ้ามึงอยากจะประสบความสำเร็จนะ มึงต้อง เอาเรื่องเองต้องเอาเธอต้องเอาเรื่องของแม่เนี่ยออกไปก่อนแล้วก็ไม่ต้องไปโกรธอีกเลยเข้าใจป่ะและเองจะต้องสวดมนต์ทำบุญด้วยการปล่อยปลาและนั่งสมาธิสวดมนต์และนั่งสมาธิและอธิษฐานว่ากรรมใดเนี่ยที่ตั้งใจไม่ตั้งใจในอดีตชาติเนี่ยนะครับที่ข้าพเจ้าเนี่ยนะครับนะฮะเคยทำให้ทาสบริวารหรือผู้หนึ่งผู้ใดเนี่ยนะครับต้องไม่มีที่อยู่อาศัยและไม่มีเงินและมีอีกนะฮะทำให้เขาว่าต้องทะเลาะกับครอบครัวเขาเกิดการเข้าใจผิดจากคำพูดวจีกรรมของข้าพเจ้าและกรรมใดในชาตินี้ที่ข้าพเจ้ามีมโนกรรมกับแม่นะครับข้าพเจ้าเนี่ยขออโหสิกรรมและกรรมใดที่ข้าพเจ้าไม่ได้ตั้งใจที่กินยาขับเลือดทำให้ลูกต้องแท้งต้องออกมาข้าพเจ้าก็ขออโหสิกรรมในคราวครั้งนี้ได้รับคำแนะนำจากอาจารย์หมิงแล้วขอให้ดวงวิญญาณในอดีตชาติเหล่านั้นและดวงวิญญาณของลูกได้รับแล้วเนี่ยอโหสิกรรมเปิดทางให้หนูด้วยหนูจะตั้งใจทำมาหากินขอให้หนูเจอแต่คนดีไม่ต้องถูกความรักหรือพัดพรากความอบอุ่นหรือถูกทำร้ายร่างกายอีกต่อไปนะครับให้พูดอย่างนี้ทุกครั้งที่ได้ทำบุญนะครับถ้าเธอฟังแล้วเนี่ยจดไม่ทันเธอไปฟังย้อนหลังอีกทีหนึ่งก็แล้วกันเพื่อไม่เสียเวลา
ค่ะ ค่ะย้อนหลัง
เอออันนี้ดีอ่ะเองเองจะถามอะไรฉันอีกให้เองถามฉันและที่ฉันคุยมาต้องต้องเยอะเลยทักเองมาทุกคนโมทนาบุญด้วยนะที่ได้ช่วยอธิษฐานจิตให้ดีๆเขาให้กับลูกเขาเจ้าอ้วนนะนะ
ค่ะ
ให้เจ้าอ้วนขาวๆนะอ่ะ
ค่ะ
อ่ะจะถามอะไรอีก นะ
ถ้า กิจการจะไปได้ไหมคะอาจารย์
ไปได้
ถ้าหนูทำ
ไปได้แต่ แต่ว่าเดี๋ยวมึงทำ
ไปได้ดีไหมคะ
มึงทำแล้วเดี๋ยวมึงต้องเปลี่ยนอีกกูเห็นภาพมึงอ่ะกูเห็นภาพมึงขายน้ำเสร็จเนี่ยเดี๋ยวจะมันจะมีปัญหาแต่มึงต้องอดทนนะแต่กูเห็นมึงอ่ะขายข้าวเว้ยกูเห็นมึงอ่ะขายข้าวเหมือนเป็นข้าวมันไก่ข้าวหลายอย่างอ่ะแล้วดูดีกว่าจากกว่าตรงเนี้ยในอนาคตเนี่ยนะ
ค่ะ
ปีนี้มึงอายุเท่าไหร่ ปีนี้เองอายุเท่าไหร่ เออ
สี่สิบสองค่ะสี่สิบสองค่ะ
เออ เอ๊ะ นะฮะกูว่าฉันว่าเนี่ยฉันว่าเธอเนี่ยไปขายน้ำตรงนี้ก่อนแต่เธอจำไว้นะ นะครับยังไงก็ตั้งก็ช่างให้ตั้งใจนะครับตั้งใจทำนะฮะและก็หาที่พอมันมีได้เงินหาที่มองขายข้าวเว้ยเห็นเหมือนเป็นข้าวมันไก่ข้าวข้าวอะไรไม่รู้ว่าเป็นของก๋วยเตี๋ยวเป็นร้านน่ะแล้วคนก็เต็มเลยคนก็มาต่อนะฮะมันเป็นแบบมันเป็นเหมือน
ค่ะ
เป็น ห้องเลยนะเป็นห้องพักเลยนะเป็นเป็นเหมือนเป็นร้านอ่ะเป็นห้องตึกแถวอ่ะ เออ
อาจารย์จริงๆอ่ะหนูไม่อยากเป็นหนี้หรอก แต่ทีนี้หนู
ครับ
หนูจำเป็นหนูอยากมีอาชีพเป็นของตัวเองอะค่ะอาจารย์
ครับทุกคนต้องเป็นหนี้ไม่เป็นไรนี่
นั่นแหละ
ดีทุกคนต้องมีหนี้ นะฮะกูก็มีหนี้แต่มันจะจัดการหนี้ยังไง
เพราะว่า
ใช่ครับต้องขยัน
ไม่มีญาติไม่มีอะไรช่วยอะค่ะอาจารย์
อืมเข้าใจเพราะว่าอดีตชาติเนี่ยมึงอ่ะ
คือไม่มีใคร
ทำกับผู้บริวารมึงเป็นคนที่แบบ ให้เขาอ่ะยุให้เขาแตกแยกกันทำให้มึงเกิดมาเนี่ยในครอบครัวที่ขอโทษนะ พ่อแม่ทะเลาะกันแล้วทำให้มึงอ่ะ
ค่ะ
รักพ่อแต่ไม่ชอบแม่แม่ไปมีผัวใหม่แล้วทำให้มึงเนี่ยนะครับต้องมีปัญหาเรื่องเงินแล้วทำให้มึงถูกซ้อมถูกตีให้มึงถูกตีถูกเก้าอี้ฟาดนะก็เรื่องของกรรมเหล่านี้ นะในชาติก่อนเนี่ยเองเนี่ยเป็นคนที่มีระดับเงินแล้วก็มีพวกบริวารทั้งผู้หญิงและชายและเองก็ให้เขาทะเลาะกันเพราะมึงไม่ชอบอีกคนหนึ่ง มันก็ฟังมึงไงแต่มันก็ทะเลาะกันตายห่าด้วยความไม่เห็นชอบเข้าใจผิดนะนั่นแหละ แล้วมึงก็ไล่เขาออกจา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 กบ้านมึงอ่ะแล้วมาชาตินี้มึงก็ต้องถูกแม่มึงไล่เองนี่คือกรรมนะท่านหลายฟังไว้นั้นมันมันเป็นแบบนี้ฉันพูดตามที่ฉันเห็นแล้วไหนเด็กอีกไอ้อ้วนเนี่ยมันอยากจะเกิดไอ้อ้วนขาวกูเรียกว่าอ้วนขาวนะฉันเรียกว่าอ้วนขาวก็แล้วกัน
ค่ะ ค่ะ
นะฉันก็เลยเห็นนะมันอยู่ตรงนั้น ก็เลยปุ๊บมาแต่ก็รู้อ๋อก็เลยนั่นมาเพราะฉะนั้นเนี่ย เธอต้องเข้าใจนี้ก่อนเพราะฉะนั้นทำไปเถอะนี่ดีแล้วมึงเลิกร้องไห้แล้วก็นับถือนะขอพรเองขอพรนะขอพรจาก จากพระโพธิสัตว์กวนอิมมึงจำคำพูดของฉันไว้ดีนะเองจำคำพูดฉันดีพระโพธิสัตว์กวนอิมนะครับแล้วก็สมเด็จโต นะฟังดีๆนะพระโพธิสัตว์กวนอิมสมเด็จโต นะครับนั่นแหละแล้วก็พ่อปิยมหาราชครับโอเคมีอะไรถามไหมว่า
อาจารย์อาจารย์คะ ต้องทำบุญให้เด็ก ไปตลอดเลยหรือเปัล่าคะ
ไม่คร บให้เองไปทำวันนี้เราไปทำครั้งหนึ่งแล้วทุกคนได้ร่วมทำแล้วเองไปทำวันพระอีกครั้งหนึ่ง วันพระวันพระ ตั้งใจไปวัดนะไปซื้อซื้ออะไรก็ได้กูก็ไม่ได้ห้ามฉันก็ไม่ได้ห้ามเองก็เองก็ต้องต้องเรื่องเงินเรื่องทองอีกก็ตั้งใจก็เอาอะไรไปถวายสังฆทานอะไรเงี้ย นะครับแต่ตั้งใจอุทิศบุญให้กับวิญญาณในอ้วนขาวนะขาวอ้วนขาวเรียกอ้วนขาวละกันมันอ้วนขาวขาว
คือ อาจารย์คะปกติแล้วอะหนูจะทำบุญวันละหนึ่งบาท อ่าแล้วก็วันพระหนูก็จะทำบุญปล่อยปลากับอาจารย์
อืมสาธุ
บางครั้งอะ
อืมอ๋อไม่น่าเนี่ย
ห้าบาทสิบบาทค่ะโอนไป
โอ้ไม่น่าล่ะทำไม
ค่ะ
เองทำทุกครั้งเนี่ยจนเองได้มาเปิดเพราะว่าคือฉันกับเธอเพิ่งได้คุยกันครั้งแรกใช่ไหมวันนี้ครั้งแรกใช่ไหม
ใช่ ค่ะ เพราะว่า
เออ
ครั้งแรกค่ะ
เออ
เพราะว่าหนูจะโอนโอนทำบุญกับอาจารย์อยู่เรื่อยค่ะห้าบาทสิบบาทอย่างเงี้ยทุกวันพระค่ะ
เออนั่นแหละเอาแบบเป็นแบบว่ามึงไม่เดือดร้อนอ่ะเออกู
บางทีก็จะโอนไปที่อื่น
แล้วกูและฉันก็ไปทำให้เห็นไหมกูก็ถ่ายวิดีโอถ่ายเห็นไหมกูทำให้อ่ะครั้งเลย
ค่ะใช่ค่ะ ใช่
กูก็ทำเป็นสะพานบุญให้พวกเธอทั้งหลายนี่แหละว่ามันจริงจริงเรื่องบุญน่ะ
ใช่ นั่นแหละ ค่ะ
ทำให้เองได้มาคุยกับฉันครั้งแรกวันนี้ทั้งๆที่ฉันก็ไม่เห็นเธอก่อนฉัน
เพราะว่า
ฉันจะจิ้มเนี่ยเธอชื่อมามีหลายชื่อมากฉันก็นิ่งไปงานเห็นไหมฉันก็เงียบแล้วฉันก็ฉันเห็นคำว่า รักคนที่ชื่อรักสุดที่รักกับนิดีเว้ยมันขึ้นมาในในขณะที่ฉันหลับตามันขึ้นมาเป็นสองคำนี้สลับกันฉันก็เอาไงแน่วะก็เลยกำหนดจิตไปใหม่ตอนนี้มันขึ้นคำว่าดีๆอ่ะขึ้นมาภาษาอังกฤษเลยอ่ะฉันก็เลยจิ้มเองนี่คือเหตุผล
ก่อนจะขึ้นก่อนจะขึ้นเนี้ยขนขาลุกค่ะอาจาร้ย์ขนขาลุกทีนี้ก็เลย
โอ
เอ๊ะทำไมเป็นหน้าจอแบบนั้นก็เลยลองจิ้มไปหนูไม่รู้เลยว่าหนูได้
อ้าวเหรอ
หนูไม่คิดเลยว่าหนูจะได้คุยกับอาจารย์
ใส่อ้วนขาวแม่งยอมบอก
หนูก็เลยจิ้ม
เออ แปลก
หนูก็ยกมือพนมมือบอกว่าขอให้ ให้อะไรก็ได้ไปดลจิตดลใจให้อาจารย์นะจิ้มหนูเพราะว่าหนูน่ะอึดอัดไม่มีทางออกแล้วอะ
โอ้โห
คือก็ร้องไห้กับทุกวันนะอาจารย์
ฉันก็เลยทักเองครั้งแรกว่าเองร้องไห้บ่อยใช่ไหมที่ฉันทักกันนะทุกคนได้ฟังใช่ไหมครับ
คือ ไม่รู้จัก
ว่าฉันเห็นภาพอย่างเงี้ย
ค่ะ
เออก็นี่แหละคือความแปลกมหัศจรรย์แต่ไม่ได้บอกว่าฉันเก่งอย่ามองว่าฉันเก่งคือคือเธอทั้งหลายอย่ามองว่าฉันฉันต้องการให้เธอมองเป็นธรรมทานเพราะฉันอัญเชิญครูบาอาจารย์มาตั้งแต่ก่อนเข้าแล้วฉันทำทุกอย่างด้วยความตั้งใจยิ่งใกล้วันเกิดฉันฉันก็จะเพิ่มเพิ่มขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้น ทุกคนที่ฟังเห็นเคสธรรมทานสดอย่างนี้เปิดกรรมอย่างนี้แล้วให้มองว่าสิ่งที่ฉันสอนมันคืออะไรมันเป็นเหตุผลของกฎแห่งกรรมมาอย่างไรแต่อย่ามายึดอย่ามายึดอาจารย์นะเข้าเข้าใจไหม ให้ยึดสิ่งที่ฉันเห็นให้คิดถึงเรื่องราวที่ฉันได้เป็นธรรมทานได้พูดเป็นธรรมทานถึงเจ้ากรรมนายเวรของพวกเธอได้เปิดเออแปลกเองก็เล่ามามีอะไรแปลกๆไหมเอาเร็ว
ค่ะ ค่ะ แล้ว แล้วก็อ่าบูชาแม่ศรีดาจันทร์ค่ะตอนที่อาจารย์ทำพิธีครั้งแรกเลยค่ะรุ่นแรกๆเลยค่ะอาจารย์
อุ้ย เหรอ ดีเองตามฉันมา
ค่ะ
ไม่ได้เคยคุยกับฉันไม่ได้คุยเพราะโอ้มันโหมันถึงเวลาเอางี้ดีๆเดี๋ยวมึงเดี๋ยวเองทัก
ค่ะ ใช่ นานแล้วค่ะอาจารย์
เองทัก เองทักอาจารย์มานะทักแอดไลน์มาอาจารย์มาทักเป็นใช่ไหมทักเป็นใช่ไหม
ค่ะ
และเองเออเดี๋ยวฉันจะให้เงินหนึ่งพันบาทเป็นขวัญถุงเลย
ทักทักเป็นค่ะ
เป็นขวัญ ถุงให้เงินมึงนั่งแหละ
สาธุอาจารย์
นะฮะมันคือคือคืออยากจะให้แล้วเห็นเจ้าอ้วนขาวอ่ะ นะ
ค่ะ
แต่เองเอาเป็นขวัญถุงเองฟังฉันให้ดีเอาเงินนี้ ฟังนะ ขั้นตอนนะเว้ย ได้ไปแล้วเนี่ยเอาใบเนี้ยเป็นขวัญถุงเข้าใจป่ะขวัญถุงก็คือว่า
ค่ะ
เองไปอธิษฐานว่าเงินเนี้ย ได้รับจากอาจารย์หมิงมณฑลสายทัศน์ ขอให้นำพาเงินทองให้ข้าพเจ้าประสบความสำเร็จให้อธิษฐานเนี้ยนะครับนะฮะฉันให้เป็นเป็นด้วยใจอ่ะแล้วเงินเนี่ยเอา หนึ่งพันเนี่ยไว้ ใต้หมอนไว้ใต้หมอนเจ็ดวันจำไว้ดีนะเจ็ดวันสำหรับเธอนะฟังไว้เจ็ดวันนะเจ็ดวันเสร็จแล้ว
เจ็ดวัน
เธอนำเงินนั้นเนี่ย นะครับจะใช้จ่ายอะไรฉันไม่ห้ามแต่ ให้เจ็ดวันนี้เป็นขวัญถุงไว้ใต้หมอนเข้าใจป่ะแล้วนอนอธิษฐานทุกคืน
ค่ะ ค่ะ
อธิษฐานเจ็ดวันเจ็ดราตรีเจ็ดราตรีจำไว้ทุกครบเจ็ดปุ๊บ
ค่ะ
นั่นแหละครับเธอนำไปใช้ได้แต่ขอให้ใช้อย่างมีประโยชน์ให้เป็นขวัญถุงเรียกขวัญถุงให้เจริญรุ่งเรืองนะโอเคนะ
ค่ะอาจารย์ขอถามอีก
อ่ะว่า ไงว่าไงว่าไง
ค่ะพอดีหนูอะหนูจะย้ายไปอยู่อีกบ้านหลังหนึ่งค่ะ
อืม
คือ หนูไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วมันมีอ่าเศรษฐีใจดีอะค่ะ คือเขาสร้างบ้านไว้อะค่ะแล้วหนูจะไปอยู่อย่างเงี้ยมันจะดีไหมอะคะ
สร้างบ้านไปมีบ้านเลขที่อะไรรู้ไหม
บ้านหลัง นี้สร้างไว้ขายค่ะ ห้าสิบหกทับสี่ค่ะ
ไปเลยเพราะมึงไม่อยากอยู่มึงไปเลย นะแล้วก็เก็บค่าเช่าป่ะ
ไม่ค่ะไม่ไม่เสียค่ะ
แล้ว ที่เองอยู่เช่าอยู่เนี่ยมันเสียไหมเสียป่ะที่อยู่เนี่ย
ยังไม่มี ที่อยู่นี้ก็เสียแต่ค่าน้ำค่าไฟค่ะ
เฉพาะค่าน้ำไฟแล้วเองย้ายอยู่มันไกลไหมมันไกลกับบิ๊กซีที่เองจะขายน้ำไหมเอา
ไกลค่ะ แต่ตรงนั้นมันสงบค่ะแล้วทีนี้ คือมันอยู่ตรงนี้แล้วมันอึดอัดค่ะก็เลยอยากไปอยู่ที่ใหม่กำลังจะเอาไฟเข้าค่ะเมื่อวานเมื่อเมื่อวานนี้ให้เขามาทำต่อไฟเข้าค่ะ
เอา เอาเอาเอาแล้วแต่เอาเอาโอเคไปอธิษฐานให้ดีนะครับ ฉันให้เงินขวัญอย่าลืมทักกันนะเดี๋ยว
เป็นบ้านบ้านที่ยังไม่มีใครอยู่อะค่ะอาจารย์เป็นบ้านที่สร้างใหม่ที่ยังไม่มีคนเข้าไปอยู่อะค่ะ
นะ เข้าใจเข้า ใจ ฉันเห็นแล้วรู้แล้ว นะฉันเห็นคนขาวๆเหมือนกำลังก่อสร้างอะไรเงี้ย แต่ก็เลยบอกเออเอาไปไปก็แล้วแต่แต่เองต้องต้องต้อง ต้องสวดมนต์ต้องทำบุญเลยนะแล้วก็อธิษฐานที่เงินให้ดีเป็นขวัญถุงเนี่ยเจ็ดราตรีนะไม่ว่ากันให้การการให้คือให้ขาดอยู่แล้วแต่ว่าขอเจ็ดราตรีเป็นขวัญถุงให้เธอให้เจริญรุ่งเรืองโอเคโอเคนะมีอะไรไหม
เจ็ดหลัง ค่ะ
นะ
ไม่มีแล้วค่ะอาจารย์
เออโชคดีนะโชคดีนะ
ไม่มีแล้วค่ะ
นะขอให้โชคดี
ขอบคุณมากค่ะอาจารย์
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเองตรวจสอบด้วยนะอ่าโอเค
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ เค ครับ